ฝนตกค่ะ หนาวหนาว เมืองไทยจักองศาคะเนี่ย โรมาเนีย15องศา อีพ่ออีแม่ อันนี้มันเป็นหน้าร้อนเขาเด้เนี่ยค่ะ ปีนี้ฝนตกหลายขนาด หน้าร้อนจั่งใดบุ คนไปเที่ยวทะเลแล้วพากันแล่นกลับมาเบิดล่ะ หนาวคัก เขาเจ้าว่าน้ำทะเลลงบ่ได้ โอ้ อยู่เขตนี่ใกล้เขา15องศาค่ะมื้อนี้ ฝรั่งแฮ่งมีหน้าร้อนหน่อยอยู่เนาะ ฝนแฮ่งตกหลายปีนี้ค่ะ ฝนตกหลายแล้วก็แดดก็บ่ค่อยมีค่ะ มีแหน่บ่มีแหน่สลับกับฝน เขาเจ้าจักหน่อยก็จะมา จักหน่อยก็สิมีหน้าใบไม้ ฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็เริ่มหนาวอีกแล้ว จักหน่อยก็หน้าหนาวแล้ว สรุปแล้วปีนี้บ่มีฮอดหน้าร้อนพอส่ำใดแหมค่ะ ถ้าฝนตกแล้วหนาวเลยไหมคะ ทางนี้บ่คือบ้านเราเดะ เอ้ย อากาศแปรปรวนเหมือนกันค่ะ เมืองนอก เหมือนกับบ้านเราเลย ช่วงนี้ ปกติเขาเจ้าสิบ่แบบก่อไฟในบ้านนะคะ ก่อไฟให้ความอุ่นนะสำหรับคนที่มีบ้านเนาะ ปีนี้ได้ก่อไฟเดือนนี้ไหมคะ เดือนกรกฎาเนาะ เขาเจ้าว่าป๊าดบ่เคยเจอจักเทื่อตั้งแต่เกิดมา เขาเจ้าว่า ก่อไฟให้ความอุ่นน่ะเนาะ ทำแบบ ให้บ้านมันอุ่นนั่น ฮีตเตอร์เนาะ ที่ฝรั่งเขาเรียกกันนะคะ สำหรับบ้านที่อยู่ ขนาดของเฮาแบบมาอยู่เถียงนาเนี่ยก็ยังได้เปิดฮีตเตอร์ค่ะ ยามมื้อคืนบางทีมันหนาว แปลกแล้วเมืองนอก เมืองนอกก็แปลกแล้วค่ะ ฝนตกบ่มีแดด อากาศแบบ เมื่อวานก็ยังเท่าไหร่ค่ะ 23 24 องศา บางมื้อก็ขึ้นมาตั้ง30กว่าองศา สลับกันไปไหมคะ มื้อนี้ตกลงมา15องศา โอ้ บ่มีแนวสิเว้าเนาะ ถ้าตกก็สิมันบ่หนาวค่ะอยู่ค่ะ มันหนาวเนาะ เมืองนอกมันหนาว ตกแล้วแบบ มันละเย็นไปเบิดเลยไหมคะ คิดแต่ว่าอากาศตกมา15องศาเนาะ จากเกือบจะ30มาค่ะ ข้าวสาลีเขาเจ้าก็สิ ทันได้เกี่ยวอยู่ มันตกฝนบ่อยเขาเจ้าก็เกี่ยวบ่ได้คือข้าวบ้านเฮาล่ะค่ะ มันก็ล่ม ช่วงมันกำลังเขียวๆนี่ก็ตกหลายฝนจนแบบมันล่มเบิด มันก็เป็นลักษณะเดียวกับข้าวบ้านเฮาค่ะ ถ้ามันแบบงามแล้วมันก็ดอยเนาะ มันก็ล่มลง พับกันเวลาเขาเจ้าเอาใส่รถเกี่ยวก็เกี่ยวยากคือกันค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะ ถ่ายมาให้เบิ่งซื่อว่ามันหนาว <laughs> สวัสดีค่ะ